สุขสันต์วันเทศกาลฮาโลวีนปี 2020 นะครับผม ใครยังจำกันได้ไหมครับว่าในปี 2020 นั้น Google ได้ลองเอามินิเกมมาให้เราเล่นนะครับผม ซึ่งเป็นเกมแมวน้อยดำลงไปในน้ำ รู้สึกว่าเกมนี้จะคล้ายๆกับเกม The Wizard เนอะที่เราต้องเขียนสัญลักษณ์ให้ทัน เราลืมเปิดเสียงด้วยนะ เราต้องเปิดเสียง คิดว่าเป็นผีจะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอ เฮ้อ ฝันไปเถอะ แล้วมีเรือโจรสลัดด้วย น้ำหนักของผีนี่ถ้าจะเยอะมากเลยนะเนี่ย งงสิเกิดอะไรขึ้น เอ้ย พระเอกลงไปช่วยแล้ว โอ้โห ขอบคุณสำหรับฟองน้ำนะครับผม ให้ทำไงทีเนี้ย เอาชนะผีด้วยการวาดสัญลักษณ์ตรงไหนก็ได้ อ๋อ นึกว่าหลอดเลือด โถ ลบนี่เอง เฮ้ย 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 เอ้ยยะ แค่นี้ยังชิวๆระดับหนึ่ง เตรียมพร้อม วางนิ้วประจำตำแหน่ง นิ้วอะไรอ่ะ กูมีแต่เมาส์ ไอ้ยะ เฮ้ย ยังได้อยู่ระดับหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว วาด เฮ้ย เป็น skill พิเศษ เอาเรื่อง ฮะ อุ้ย มาค่อนข้างเยอะ มาค่อนข้างเยอะ เฮ้ย เยอะ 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 เฮ้ย ชอบตัวหมุนวนน่ะ หมุนวน สามารถผลักได้ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย บอส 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 เอ้ย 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 เดี๋ยว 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 <laughs> เออ วาดผิด อย่าลน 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 หนึ่ง สอง สาม วาดได้ เอ้ย เอ้ย วาดผิด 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 เอ้ยย่า นี่แค่ระดับหนึ่งเองนะเนี่ย 200 เมตรผ่านไป ต่อไปก็ 1,000 เมตร แม่กระพุนอมตะ เราจะดำลงไปให้ลึกกว่าเดิมนะ โอ้โห อยู่สลิมเจีย มันจะมาจากฝั่งนี้ใช่ ฝั่งขวาใช่ไหม ได้ มายัง เอ้ย ไม่ใช่ผีแล้วว่าเป็นปลาว่ะ นี่ ลาก่อย เองไม่ได้แตะตัวข้าหรอก เงอ ดูให้เลยนะครับ มีหัวใจทั้งหมด5ดวง เฮ้ย บอส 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 บอสมาไวจังวะ มันต้องเล่นไปสักพักหนึ่งไม่ใช่เหรอ มันถึงจะมีบอส ไอ้นี่เล่นแป๊บเดียวเจอบอสแล้ว อ๋อ บอสเป็น stage เฮ้ย อะไรอ่ะ ชิล ฉันได้โล่มาแล้วเรียบร้อย จะหน้าไหนปลาตัวไหนก็เข้ามาเลย ขอปลาแซลมอนนะ ฉันหิวมากเลย เฮ้ย แซลมอนว่ะ แซลมอนจ๋า ฉันอยากกินมากเลย เงินเดือนยังไม่ออก ไอ้ยะ มาแล้วบอสต้องมาแล้วจังหวะนี้ มา เฮ้ยมีสายฟ้าช็อตไปเลยปลาย่างขนาดนี้เอา ต่อไปมันต้องกลายเป็นปลาไหลไฟฟ้าแน่ๆเลย โซนสนธยาโอ้โหลึกลงไป 4,000 เมตร ไม่โดนแรงบีบเหรอวะ ต่อไปเป็นปลาอะไร ไม่ใช่ปลาว่ะผีว่ะ <laughs> คิดว่าเป็นผีทำอะไรฉันได้ เอ้ย ไอ้ย่าไม่ทันหรอก มีวงกลมมีโล่ คิดว่าฉันมองไม่เห็นเหรอฉันมองเห็นหมดแหละ อย่ามาอย่ามาไปไกลๆไม่เอา เฮ้ยฉันไม่อยากเล่นกับผี นี่ไงล่ะ นี่มันผีจากบรรพบุรุษปะเนี่ยฮะหล่นลงไปในใต้ลึกเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมาอย่างไวเลย เอ้ย ไม่ทันแดกหรอกเอ้ยนั่นแน่ ต่อไปต้อง โอ้โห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  ต่อไป อะไรต่อ ไอ้ย่าไม่ทัน ไอ้ย่าอุ้ย เฮ้ยอะไรตายอะไรแนวตั้งเปล่า ลบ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 ฮ่า เฮ้ยผ่านฉลุย บอกเลยจังหวะนี้ 6,000 เมตรทะเลลึก ปลาหมึกแวมไพร์ลึกขนาดนี้กูยังไม่โดนแรงบีบเป็นไงล่ะแมวกูนี่สุดยอดมาก ต่างจากมนุษย์หน้าโง่เฮ้ยไฟดับไฟดับไฟดับ ไฟดับเหรอจ๊ะ ไฟดับเหรอ แค่นี้ข้ายังมองเห็น ไอ้ยะไอ้ยะ เริ่มมากันเยอะขึ้นเรื่อยๆเว้ย บอสมายัง บอสยังไม่มายังไม่มายังไม่มายัง เอ้ย ยังไม่มาขอไฟหน่อยจ้า เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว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  แองเกอร์ เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยยังทันอุ้ย เอ้ยยังทันเมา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  โอ้โหเยอะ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  เอ้ยเอ้ยว้าทัน ห่างกันนิดเดียวเอง บางครั้งมึงก็ไม่ติด อะไรต่อโอ้โหเยอะ เอ้ยทัน ยัง full combo ได้อยู่ เลือดฉันยังไม่หมด บอกเลยขนาดนี้ 11,000 เมตรล่องลึกก้นสมุทรมหานครทาวสวิล เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยน้องแมวอีกตัวหนึ่ง ไม่ต้องใช้เครื่องฟอกอากาศด้วย เอามึงลงไปอย่างนี้เลยนะ โหระดับโคตรลึก เอาแล้วบอสมาแล้ว โอ้โห เราเจอแต่บอสปลานอกนั้นก็เจอแต่ผีทั้งนั้นเลยเฮ้ย สายฟ้านั่นแหละ เฮ้ยผีเริ่มเร็วขึ้นผีเริ่มเร็วขึ้น เริ่มเร็วอย่าเร็วอย่าเร็วอย่าเร็วไม่ให้เร็วเฮ้ย เอ้ยยังทัน แม่เฉียดฉิวมาหลายรอบแล้วอะไรเนี่ย ยังทันยังทันเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 มันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้น อือหือ เกือบแล้ว จงขึ้นมาเดี๋ยวนี้เจ้าผีเฮ้ยมันเป็นภูเขาไฟ stage 2เอาเรื่องไม่ธรรมดา โอ้โหโอ้โห ไงล่ะ จะมีกี่ตัววะเนี่ยเฮ้ยเยอะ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 อันนี้มันเยอะอันนี้เยอะเกิน เยอะเยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้วสายฟ้าลงไปเลย อันนี้ เอ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยมันเยอะอะ มันเยอะเกิน โอ้ยกะว่าจะ full combo ซะหน่อยไหมเอ้ย มันดูอย่างไวอ่ะปลาสัญลักษณ์มันจะไปไม่ได้เลยอ่ะ พ่นผีออกไปแล้วเรียบร้อย อ๋อเป็นแมวเงือก เรียบร้อยสุขสันต์วันฮาโลวีนสำหรับคะแนน 82,975 คะแนน เล่นส่วนที่1เฮ้ยมีส่วนที่1ด้วยเหรอ ส่วนที่1นี่เป็นไงวะอ๋อเนี่ยเหรอส่วนที่1อ๋อเมื่อกี้เรามาเล่นส่วนที่2ใช่ไหม จัดไป เฮ้ย เอ้าเพื่อนกูหาย หายเกลี้ยงเลยเฮ้ยมึงขโมยเพื่อนกูไปอ่ะ ของแบบนี้มึงต้องชดใช้เว้ยเฮ้ยทำไรอ่ะ นี่ไงล่ะ หน้าที่1คราวนี้กูไม่ลงไปใต้น้ำแล้วกูอยู่ในห้องสมุดนี่แหละวาดเลยได้ไม่บอกฉันก็วาดให้ดูเดี๋ยวฉันจะวาดให้ดู ไอ้ยะ เข้ามาเบเบ้ ใช่เลย สเต็ปอย่างเงี้ย ขอแบบคู่ๆเป็นแพ็คคู่ไปเลยนะบอสมายังเฮ้ยบอสมาแล้วบอสเด็กเนิร์ด บอสเด็กเนิร์ด ไงจ๊ะไงจ๊ะไงเอ้ยเฮ้ยติดติดติดเนี่ยมันไม่ติดอะบางครั้งมันก็ไม่ติดนี่ไงล่ะนอนร้องไห้ไปสิ ปราบผีสำเร็จ เย่ต่อไปหม้อข้าวหม้อแกงลิงเหรอพอกูจะ cast เกมนี่พวกมึงมาบึ้นบึ้นจังเลยพอกูไม่ได้ cast เกมนี้ไม่มีเสียงบึ้นเลยนะ แหมพวกมึงนี่มันแกล้งกูกันจริงๆเลยตายดิสายฟ้า ข้าคือเทพเจ้าสายฟ้าเดมอนมอนมอนถุยกูไม่ใช่เทพเจ้ากูเป็นปีศาจปีศาจสายฟ้า เอาสิ เฮ้ยเยอะเยอะเยอะเหรอจ๊ะเยอะ เยอะอย่าเยอะ ไงอะ มาจ้ามาจ้าเอามาสิจ้าเฮ้ยเดี๋ยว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  เข้ามาทีละตัว เราจะได้คอมโบกันอีกเยอะๆ มาแล้วผีหม้อข้าวหม้อแกงลิงเฮ้ยสาย summon ว่ะ เอาดิเอาดิเอาดิ summon มาดิ summon มาเซ ยังไม่เข็ดใช่ไหม เฮ้ย summon มาอีกแล้ว เลยเซตหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ได้ถอยหลังกลับไปนี่ว่ะโอ้โหไอเราก็ตีซะชิวเชียร์ แฮ่ปราบเสร็จแล้วต่อไปนี่แบคทีเรียป่ะเนี่ย หน้าตาแลดูเป็นโอไมครอนมากด่านที่3ข้าพร้อมแล้วเข้ามาสิเจ้าผี นี่ไงล่ะ เอ๊ะทำไมพวกมึงเดี๋ยว ถามจริงว่าพวกมึงเป็นผีลูกกระจอกใช่ไหมเนี่ยทำไม ต้องวาดเยอะๆทำไมต้องวาดเยอะๆวาดอย่างนี้แม่งเลย โอ้โหอย่าวาดสายฟ้าเลยคะแนนคอมโบมันหายอ่ะ เฮ้ยเยอะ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  โอ้โหโอ้โหสุดตีน เอาดิโอ้ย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  วาดสายฟ้าแล้วแม่งหายหมดเลยเฮ้ยโอไมครอนมาแล้ว เอาสิ เฮ้ยมี3ชิ้นเองเหรอ ใช่เหรอกูว่าไม่น่าใช่นะไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น นั่นไง เอ้ย มี5รอบเหรอ เอ้ย เอ้ยฉันได้เอ้ย ว่าแล้วแม่งต้องค่อยๆเร็วขึ้นโอ้โหแค่นี้กูยังโดน2ขีด2รอดเลย เข้ามาลงยิม ไป ไปไปไป เออ ตี เออ อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง เออ 11 และคอมโบกูก็หาย เออเฮ้ย ยังทันอยู่ ลบลบลงขึ้น ลบลบตรง ขึ้นลง ลงลง ลงลง ขึ้นลง ซ้ายขวา A B อะอะไรก็ว่าไป โอ้ย กูท่องมั่วหมดแล้วลงขึ้น ขีดลงขึ้น ขึ้นลงลง ลงลง ลงขึ้น นั่นแหละจ้า เฮ้ย มาเร็ว อย่ามาเร็ว ไม่เอา เป็นเด็กไม่ดีเลย ลงสิ เออ เอ้ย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 ไอ้ยะ ยังพอได้อยู่ เฮ้ย มาแล้ว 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 เป็นเหมือนคาวบอย เอาสิ เอ้ยเอ้ย ลง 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 เอ๋ มาสิ มาสิ เป็นพังโลงใช่ไหมเราอะเรียบร้อย ปิ้ง ชนะไปอีกตัวหนึ่งมันไม่เหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะ อ๋อ เมื่อกี้นี่เป็นหมวก ลาดบอลแล้ว โอ้โห คราวนี้ตีนอกโรงเรียนว่ะ ฮ่าฮีฮูฮ่าฮ่าฮีฮูฮ่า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 ฮีฮูฮ่ามันเลย เฮ้ย บอส จะหลบหลังลูกน้องดิมึงอ่ะ เออ มาตัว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  เข้ามา โอ้ เพลงมึงระทึกจังวะ ขึ้น ขึ้นแนวตั้ง ลง ขึ้น แนวตั้ง ลง ขึ้น สายฟ้า นั่นแหละ เออ ลง ลง ขึ้น ลบ ลบ ลง ขึ้น ลง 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 โอ้ย โอ้ย กูโดนจนได้แหม นี่ไงล่ะ แม่งเอ้ย มึงอย่าคิดจะปราบกูได้ ฉันได้มาแล้ว เย้ หนังสือคาถารุ่นใหม่คาถามหาลันจวนโอ้ยนิดนึงกูจะได้คะแนน100,000แล้ว เวนเอ้ย ไม่ทันส่วนที่1ส่วนที่2ไม่มีโอเคถือว่าเล่นหมดแล้วเนอะ คะแนนแตกต่างกันนิดหน่อย ถ้างั้นก็ ขอขอบคุณที่ส่งเกมน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้เล่นนะครับผมเกมนี้ชื่อว่า ชื่ออะไรก็ไม่รู้อะแต่เป็นเกมฮาโลวีนนะครับอันนี้เป็นของปี 2016 นะครับผมโอ้ถือว่า 4 ปีมีเกมนี้โผล่มาทีมั้งปีหน้าก็อาจจะมีอีก เฮ้ยแต่ปี 2021 จำไม่ได้ว่ามันเป็นเกมอะไรเฮ้ยมึงเลิกแบนสักทีดิโอเคถ้างั้นก็ลาไปก่อนนะครับผมฝันดีนะทุกคน